เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องเลือกแบบไหนดี และ 10 ยี่ห้อน้ำมันเครื่องที่นิยมในไทย พร้อมจุดเด่น สวัสดีครับเพื่อนๆ การเลือกน้ำมันเครื่อง Engine Oil ที่เหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการดูแลรักษาเครื่องยนต์ ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ เรามาดูปัจจัยและคำแนะนำหลักๆ ในการเลือกน้ำมันเครื่องกันครับสำหรับหัวข้อที่จะมีการนำเสนอมีดังนี้ครับ 1. ประเภทน้ำมันเครื่อง 2. ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ กี่กิโลเมตร 3. จะเลือกเบอร์น้ำมันเครื่องยังไง 4. เบอร์ยอดนิยมในไทย รถญี่ปุ่น 5. วิธีดูว่าน้ำมันเครื่องดีหรือไม่ และ 10 ยี่ห้อน้ำมันเครื่องที่นิยมในไทยพร้อมจุดเด่น ประเภทน้ำมันเครื่องอธิบายให้เข้าใจง่าย 1. ประเภทน้ำมัน rare mineral เหมาะกับรถเก่า อายุเกิน 10 ปี หรือขับช้า จุดเด่นราคาถูก แต่เสื่อมไว ราคาถูกสุด 2. ประเภทกึ่งสังเคราะห์ semi-syn เหมาะกับรถบ้านทั่วไป ใช้งานประจำวัน จุดเด่นคุ้มค่า ใช้ได้ทั้งทางไกล ในเมือง ราคาปานกลาง 3. ประเภทสังเคราะห์แท้ Fully Synthetic เหมาะกับรถใหม่ รถเทอร์โบ รถขับหนัก จุดเด่น ปกป้องดีที่สุด ใช้งานได้นาน ราคาแพงสุด ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ กี่กิโลเมตร เริ่มจาก 5,000 กิโลเมตรสำหรับน้ำมัน rare 7,000 ถึง 8,000 กิโลเมตรสำหรับกึ่งสังเคราะห์ 10,000 ถึง 15,000 กิโลเมตรสำหรับสังเคราะห์แท้ หรือทุก 6 เดือน 1 ปี แล้วแต่ถึงก่อน จะเลือกเบอร์น้ำมันเครื่องยังไง ตัวอย่างเช่น SAE 5W30 5W เท่ากับความหนืดตอนเครื่องเย็น สตาร์ทง่าย 30 เท่ากับความหนืดตอนเครื่องร้อน ทนความร้อน เบอร์ยอดนิยมในไทยรถญี่ปุ่น รถเล็กอีโคคาร์เบอร์แนะนำ 0W20 หรือ 5W20 เหมาะกับรถอีโคคาร์ ซิตี้ ยาริส มาร์ช เป็นต้น รถบ้านทั่วไป เบอร์แนะนำ 5W30 หรือ 10W30 เหมาะกับรถ Civic Altis Camry Navara เป็นต้น รถกระบะหรือเทอร์โบ เบอร์แนะนำ 5W40 หรือ 10W40 เหมาะกับรถ Pajero Ranger Fortuner เป็นต้น รถยุโรป หรือสมรรถนะสูง เบอร์แนะนำ 0W40 หรือ 5W40 เหมาะกับรถ BMW Benz Audi เป็นต้น วิธีดูว่าน้ำมันเครื่องดีหรือไม่ 1. ดูสเปคบนฉลากบด มีมาตรฐาน API SN SP ใหม่สุด หรือมาตรฐานยุโรป ACEA A3 B4 C3 มีเลข SAE ชัดเจน 2. เลือกแบรนด์ที่เชื่อถือได้ Mobil 1 Shell Helix Castrol Edge Valvoline Total Quartz PTT Performa Idemitsu เป็นต้น 3. ของแท้แน่นอน ซื้อจากร้านหรือศูนย์ที่ไว้ใจได้ ระวังน้ำมันปลอม ราคาถูกผิดปกติ 10 ยี่ห้อน้ำมันเครื่องที่นิยมในไทย พร้อมจุดเด่น 1. PTT Lubricants แบรนด์ไทย จุดเด่นคุณภาพระดับโลก ราคาคุ้มค่า ผลิตโดยปตท รุ่นนิยม PTT Performa PTT Dynamic เหมาะกับรถยนต์ทั่วไป รถกระบะ รถใช้งานหนัก สังเคราะห์แท้ กึ่งสังเคราะห์ น้ำมันดีเซลครบ 2. Mobil 1 USA จุดเด่น เทคโนโลยีสังเคราะห์ขั้นสูง ทนความร้อนเยี่ยม รุ่นนิยม Mobil 1 FS 0W40 Mobil Super 3000 เหมาะกับรถยุโรป รถสมรรถนะสูง เครื่องเทอร์โบ ราคาสูงแต่คุณภาพยอดเยี่ยม 3. Shell Helix UK หรือ Netherlands จุดเด่น ทำความสะอาดเครื่องยนต์ได้ดี ลดการสึกหรอ รุ่นนิยม Shell Helix Ultra Helix HX7 Helix HX5 เหมาะกับรถทั่วไปจนถึงรถยุโรป มีเทคโนโลยี Pure Plus เทคโนโลยีจากก๊าซธรรมชาติ 4. CASTROL UK จุดเด่น เด่นเรื่องการป้องกันแรงเสียดทาน ลดเสียงเครื่องยนต์ รุ่นนิยม Castrol Edge GTX Magnatec เหมาะกับรถทั่วไป รถเทอร์โบ รถใช้งานหนัก Edge มีเทคโนโลยีไทเทเนียม FST เสริมความแข็งแรงฟิล์มน้ำมัน 5. Valvoline USA จุดเด่น เน้นความเสถียร ทนความร้อนสูง เหมาะกับไทย รุ่นนิยม Synpower All Climate Premium Blue เหมาะกับรถกระบะ รถยนต์ รถบรรทุก 6. Total Energies ฝรั่งเศส จุดเด่น ใช้กันเยอะในรถยุโรป ค่า API และ ACEA สูง รุ่นนิยม Total Quartz 9000 Total Quartz 7000 เหมาะกับรถยุโรป เครื่องยนต์เบนซินและดีเซล 7. Idemitsu ญี่ปุ่น จุดเด่น เหมาะกับรถญี่ปุ่นมาก เพราะผลิตให้หลายค่ายรถ รุ่นนิยม Idemitsu Sepro SN/GF 6-A Eco Medalist เหมาะกับ Toyota Honda Mazda Nissan ราคากลางๆ คุณภาพดีมากสำหรับรถญี่ปุ่น 8. Liqui Moly เยอรมนี จุดเด่น น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม ใช้ในรถยุโรปเยอะ รุ่นนิยม Top Tech 4200 Synsoi High Tech เหมาะกับ BMW Benz WV Audi ราคาสูงแต่คุณภาพสูงระดับมอเตอร์สปอร์ต 9. Eneos ญี่ปุ่น จุดเด่น เป็นผู้ผลิตน้ำมันเครื่องให้รถญี่ปุ่นโดยตรง รุ่นนิยม Eneos Sustina Eneos Fully Synthetic เหมาะกับรถญี่ปุ่น Eco Car เครื่องยนต์เทอร์โบเล็ก ป้องกันการสึกหรอในเครื่องยนต์รอบจัด 10. Havoline by Caltex USA จุดเด่น มีเทคโนโลยี Deposit Shield ช่วยปกป้องเครื่อง รุ่นนิยม Havoline Pro DS Havoline Synthetic Blend เหมาะกับรถยนต์ทั่วไป รถครอบครัว อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ได้ไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนๆ แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆ ชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ